สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ดาวพฤหัสย้ายวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เราจะมาดูกันว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะ เราจะมาดูกันนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมษนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ลัคนาราศีเมษไม่ว่าศาสตร์ใดๆเหมือนกันนะคะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ อุ๊ย <laughs> อ่า มาถึงก็กระดิ่งขึ้นเลยท้าวเวสสุวรรณนะคะ อ่ะ ต้องขออภัยกับแสงที่มันเข้ามาด้วยนะคะ อืม ยังไงแม่หมอก็ดูดีอยู่ใช่ไหม <laughs> ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ว้าย พระแม่นางกวัก โอ้โห โชคลาภเงินทองนะคะ โอ้โห คุณจะมีโชคแล้วนะคะ โชคเปิดลาภเปิดนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็จะโชคดีมากนะคะ เสี่ยงดวงก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เป็นโชคลาภของแม่บ้านน่ะ เออ เป็นที่รักของคนในบ้านนะคะ ทำงานออนไลน์การค้าการขายจะดีมากนะแม่นางกวักอะ เออ ยิ่งทำงานอยู่บ้านออนไลน์สื่อโซเชียลคุณจะดีมาก คุณจะปังมาก คุณจะรวยมากนะ โชคมาแล้วนะคะ โชคเปิดลาภเปิดเลย โอ้โห ดีเวอร์นะ อ่า ต่อไป โอ้โห แม่หมอก็ไม่รู้จะโอ๊ยอะไรยังไงเลยนะ พระแม่ลักษมีตกการเงิน โอ้โห หลังดาวพฤหัสย้ายชาวราศีเมษค่ะ คุณปังจริงๆนะ โชคลาภเงินทองเงินทองไหลมาเทมานะคะ พระแม่ลักษมีคือการเงินความรัก หืม โชคเปิดลาภเปิดจริงๆนะคะ พระแม่ลักษมีตกการเงินเงินจะไหลมาเทมาเป็นดั่งเทน้ำเทท่าเลยนะ แต่ระมัดระวังด้วยนะ การเงินที่มันจะเข้ามา ถ้าคุณไม่ระมัดระวังมันก็มีเกณฑ์ที่จะแบบไหลไปได้เหมือนกัน อันนี้ให้ระวังแต่ว่าโชคมาแล้วนะ ทั้งแม่นางกวักทั้งพระแม่ลักษมีเลย คือแบบ รวยจริงๆอ่ะ เออ ใครไปขอพรพระแม่ลักษมีไว้นี่มีเกณฑ์ที่แบบ ลาภเปิดโชคเปิดนะ คุณจะแบบเงินเข้ารัวๆจริงๆนะ ไพ่ต่อไป หนุมาน หนุมานนะคะ คือคนที่แบบกระตือรือร้น มี passion มีไอเดีย มีความแบบคิดหาลู่ทางใหม่ๆ การเงินใหม่ๆ ในช่วงนี้นะคะ โอ้โห เป็นนักธุรกิจตัวยงอะ่ะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับออนไลน์อสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับบ้านจะดีมากนะ ใช้บ้านเป็น เป็นบริษัทยังได้เลยอะ่ะ ใช้บ้านเป็นแบบทำงานอะ่ะ ทำธุรกิจจะดีมากนะ แล้วเงินจะไหลมาเทมานะ เพราะว่านางกวักมายิ่งทำงานที่บ้านยิ่งออนไลน์นะ โดดเด่นมาก แล้วถ้าคุณทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามผู้หญิงเครื่องประดับ ความหอม โอ้โห ดีมากนะ จะรวยเลย เออ ออนไลน์ด้วยโดดเด่นมากนะคะ ต่อไป อื้อหือ ขงเบ้งมาการวางแผนชีวิตนะคะ หลังพฤหัสหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ ขอให้คุณวางแผนชีวิตคุณดีๆเลย จะมีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์วางแผนที่ดีนะคะ ขงเบ้งเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมากนะคะ เออพ่อแม่พี่น้องก็ดีให้การสนับสนุนนะคะ ถ้ามีอะไรปรึกษาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาจะให้คำปรึกษาคุณที่ดีมากนะคะ โอ้โห ขงเบ้งมานี่แบบมาพร้อมพระแม่ลักษมีการวางแผนที่ดีการวางแผนการงานการเงินหรือแม้แต่การศึกษาต่อจะไปในทิศทางที่ดีมาก แล้วยิ่งถ้าปรึกษาพ่อแม่ญาติพี่น้องจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะอ่าต่อไป พระเทพพระอังคารนะคะ เทพพระอังคารคือแบบโอ้โหคนใจใหญ่นะคะ นักเลงนักรักนักรบของเรานะคะ ช่วงนี้บุตรบริวารนะคะ ก็ทำให้คุณเหนื่อยได้เหมือนกัน เพื่อนฝูงก็ทำให้คุณเหนื่อยด้วยเหมือนกัน มีเกณฑ์เดินทางนะคะ เออ เดินทางไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ลุยเดินทางไปไหนอะออกหลั่นล้าหรอ เพราะว่าเทพพระอังคารน่ะคือการแบบใจใหญ่มุ่งมุ่งชนแล้วก็ใจใหญ่กับเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เวลาไปไหนคุณก็แบบมาฉันจ่ายเองหรือว่ามีเรื่องอะไรนี่ คุณจะอยู่แถวหน้าลุยแทนเพื่อนอะเออ ก็ระมัดระวังอย่าไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป โอ้โห พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ บุญหนุนนำกินดีอยู่ดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ หมั่นทำบุญทำทานแล้วมันจะหนุนนำให้ชีวิตคุณอะมีแต่โชคลาภเงินทองนะคะ ช่วงนี้ยังไงคุณก็กินดีอยู่ดีนะคะ โอ้โห คือแบบมา มาแถวนี้นี่สวยมากนะคะ นางกวักพระแม่ลักษมีนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีคือแบบการโชคลาภเงินทองบุญหนุนนำเงินไหลมาเทมา โอ้โห จะโชคดีไปไหนเนี่ยชาวราศีเมษคะ ต่อไปเทพพระพุธตกคู่ครองคนรักนะคะ เทพพระพุธเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสับสนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าคนโสดเนี่ยจะมีคู่เข้ามานะคะ แต่คุณจะสับสนนะไม่แน่ใจคบได้ไหมคบดีไหมนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดกันนะ จริงๆแล้วแม่นางกวักเนี่ย ใบจุกหัวมาเลยสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ให้วางแผนคิดอะไรให้รอบคอบจากคำพูดคำจา ก็คุยกันด้วยเหตุและผลกับคู่ครองนะคะ แต่จริงๆไม่มีอะไรเนาะดูแล้วก็มีความสุขดีนะคะ แต่มันมีเกณฑ์เดินทางเข้ามาด้วยนะคะอ่ะต่อไปอาจจะมีเกณฑ์เดินทางว่าคู่ของคุณเดินทางหรือเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะเดินทางอ่ะต่อไปนะคะ พญาราชสีห์นะคะพญาราชสีห์นะคะ ช่วงนี้ก็มีความเสี่ยงวิตกกังวลอยู่เหมือนกันเนาะมีโชคมีลาภแต่อย่าเสี่ยงจนเกินไปนะคะเอออะไรอะไรที่ซุ่มเสี่ยงช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมี passion มีไอเดียอยากจะลงทุนบางอย่างก็เป็นไปได้ แต่ก็นะอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะคะ เวลาลงทุนทำอะไรก็คิดสักนิดวางแผนดีๆนะ จริงๆมันก็เสี่ยงได้แหละเออเสี่ยงโชคด้วย <laughs> แต่มันมีเกณฑ์ว่าคุณต้องวางแผนดีๆ เสี่ยงยังไงให้มันประสบความสำเร็จ เออ หุ้นซื้อตัวไหนถึงจะดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ระวังด้วยนะคะ เออ มีเกณฑ์เดินทางไกลหรือว่าขึ้นเขาอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังนะคะ หรือว่าช่วงเนี้ยอะไรที่จุดเสี่ยงก็อย่าเพิ่งทำ อย่าเพิ่งไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงๆที่ดูแล้วคุณจะเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปนะคะ อืม ต่อไป โอ้โห พระรามแผงสอนนะคะ อาจจะมีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจในช่วงนี้นะคะ เออ เล็ง เล็งตัดสินใจ เล็งถึงการเดินทาง ตัดสินใจบางอย่างที่คุณคิดไว้นานแล้วนะคะ มีการตัดสินใจ มีการเล็ง หรือว่าอะไรอะไรมีความชัดเจนมากขึ้นในหลายๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ ถ้าคุณเล็งอะไรไว้มีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อไปใบที่ เอ่อเก้านะคะ ท้าววิรุหก โอ้โห ท้าววิรุหก เกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่อง การงานที่ได้วางหลักปักฐานนะคะ จะได้งานที่มั่นคง มีงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นนะคะ ให้ เอ่อ ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็อยู่ในความรอบคอบนะคะ เพราะว่าด้วยไพ่ใบนี้มันมีเสืออยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าคุณไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงในหน้าที่การงาน หรืออยู่ในจุดชุ่มเสี่ยง ไม่มีความสุขุม ไม่มีความรอบคอบในหน้าที่การงานเนี่ย เสือมันก็แหวงกัดคุณได้นะคะ จากงานที่มั่นคงมันจะไม่มั่นคงได้นะ แต่จริงๆไม่มีอะไรร้ายแรงนะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่น เอ่อ ทำงานด้วยความสุขุมรอบคอบ ทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี เพราะว่านางกวัก ก็ดี พระแม่ลักษมีก็ดี ยังไงดั่งดาวพฤหัสย้ายนะคะ ชีวิตคุณดีแม่แน่นอน โชคลาภมาแล้ว ไม่ว่าปัญหาอะไรอ่ะ มันจะจิ๊บจิ๊บอ่ะ เออ <laughs> ต่อไปนะคะ เมขลากลามสูรนะคะ เมขลากลามสูรช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบทำให้คุณปวดหัวอยู่เหมือนกันเนาะ มีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจ มีเรื่องทะเลาะอะไรที่แบบไร้สาระนะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยอะเวลามีเรื่องอะไรมามันก็จะไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องจิ๊บจิ๊บเรื่องเล็กน้อยๆ แต่มันก็ทำให้คุณปวดหัวได้ ทำให้คุณเครียดได้เหมือนกันเนาะ ก็ปล่อยไปนะคะ เออ อย่าไปคิดมากเนาะ อืม เกี่ยวกับการเดินทางการออนไลน์นี่โดดเด่นมากนะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสนี้ไปนะคะ ชาวราศีเมษนะ คว้าโอกาสนี้ไว้แล้วมันจะนำเงินนำชื่อเสียงมาให้คุณนะคะ อ่า ต่อไปสรุปสุดท้าย โอ้โห เทพพระพฤหัสบดีนะคะ คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีการที่จะมีการศึกษาต่อการโยกย้ายการเดินทางและการเดินทางต่างประเทศโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เอ่อ มีผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ มีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนเอ็นดูนะคะ ว้าว เกณฑ์เดินทางโดดเด่นนะคะ ในใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็อืมอย่างที่บอกเลยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจอยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็จะมีความชัดเจนนะคะ เออ ส่วนไพ่พฤหัสบดีสรุปนะคะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์เดินทางโดดเด่น ต่างประเทศโดดเด่น คู่ที่มาก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่เกี่ยวกับชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะคะ อ่า และนี่คือคลิปพิเศษนะคะ หลังดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ